สวัสดีครับ จากร้านประดับยนต์ Make Race Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับตัวระบบ Engine Start นะครับ เป็นระบบ Keyless นะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ติดตั้งกับรถ Volkswagen Beetle นะครับผม การใช้งานของตัวรีโมทครับ ถือรีโมทเข้าใกล้รถ รถทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติครับผม ถือรีโมทออกห่าง รถทำการล็อกให้อัตโนมัติ จะมีสัญญาณไฟกระพริบนะครับผม แล้วก็ ตัวรีโมทจะเป็น3ปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งงานติดเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทได้ เพียงกดค้างไว้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการรีเลย์สตาร์ทเครื่อง รถทำการสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างที่ทำการสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทประตูทุกบานทำการล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องยนต์ครับ กดปุ่มเดิม ค้างไว้ รถทำการดับเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ ระหว่างที่ทำการติดเครื่องยนต์อยู่นะครับ สามารถไปทำธุระข้างนอกรถได้ แล้วก็ ล็อกคลายล็อกที่ประตูได้ ระหว่างรถทำการ ติดเครื่องอยู่นะครับ สามารถล็อกประตูได้ ระบบแอร์ทำงานนะครับ คลายล็อก ตัวนี้ก็เปิดฝากระโปรงท้าย ผ่านตัวรีโมท โอเค ปุ่มสตาร์ทจะติดบริเวณตัวรูกุญแจเดิมนะครับ เข้ารูปอย่างสวยงามนะครับผม ก็ฟังก์ชันการใช้งานของปุ่มสตาร์ทนะครับ กดหนึ่งครั้งจะเป็นไฟ ACC ครับ เป็นไฟวิทยุทำงานนะครับผม ที่จุดบุหรี่ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นระบบ on นะครับผม แอร์พัดลมทำงานนะครับ อีกหนึ่งครั้งก็ดับเครื่องนะครับผม ก็ ทำการติดเครื่องยนต์นะครับ เพียงเหยียบเบรกกดปุ่มหนึ่งครั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ตรงรุ่นนะครับ ไฟจะไม่โชว์ที่หน้าปัดนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นระบบ safety เวลารีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ปุ่มสตาร์ทจะใช้งานไม่ได้นะครับผม ทดสอบอยู่ครับ วางรีโมท กดปุ่ม ปุ่มจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม โอเคครับร้าน Make Race Shop ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับผม